ร่วมสมัยใหม่พัชรีขอเสนอนิทานในท้องเรื่องรับบทบาททำการแสดงเป็นนางเอกโดยหัวหน้าสามรถทีมงานใบพัชรีรับบทบาททำการแสดงขอเสนอท้องเรื่องที่มีชื่อว่านางหมาขาว
โอ๊ย จะมาเรียกนั่งหมาขาวที่ไหน
เอากันและจะเป็นนางเอกผู้เด้
โอ้ ยเป็นนักเอกกับเป็นนักเอกดูแล้วเรียกนั่งหมาขาวกูอยากกินฉี่มันขึ้น เอาเรียกไหม
หอมอยู่ได้มือนี่
เอาไงก็หมา
ไงก็หมา เดี๋ยว โอ้คิดออกอยู่นี่อีกแล้วนะ
เดี๋ยวเวลาใกล้สิบเบิดแล้ว
พี่น้องครับมือนี้ขอเสนอนิทานในท้องเรื่องแก้วหน้ามา
เอ๋ ไงก็หมากูเป็นมาแล้วมาที่นี่
เอาจะมาไงก็หมาเนาะ
บอก เอาเรียกไปรับไปล่าพี่น้องนั่งฟังร้องฟังรับพี่น้องทั้งในสดกับพวกในนอน
อ๋อ
เอาเรียกที่คนขอเอาภาพขอมือนี่
โอเคเอาจังสิมือนี้ล่ำไก่วัดคอยรู้แล้วว่าคอยสิล่ำเรื่องอย่างพี่น้องครับมือนี้ขอเสนอนิทานปรปรานิทานสมัยพุทธกาลขอเสนอนิทานในท้องเรื่องลีลาวดีรักเลวตะมือนี้รับบทบาททำการแสดงโดยใหม่พัชรีรับบทบาททำการแสดงเป็นลีลาวดีอำนวยโรจนันรับบทบาททำการแสดงโดยพอเศรษฐีในค่ำคืนนี้เป็นพอได้มือนี้
เอารวมในฉากเดียวเด้อจานเด้อเวลามันสิบด เวลามันสิบดแล้ว ไม่เอาตุ๊กติ๊กหน่อย ตุ๊กติ๊กหน่อย ออกมาเดี๋ยวพี่น้องเห็นจะบาดเลยเร็ว พี่น้องถามหา
มา นี่บอกเรียกว่าตะ เรียกว่าตะนอนหัวกระตือน
ไหนล่ะเว้ยถามหาตุ๊กติ๊กหน่อย
ตาจูบคือกะแตนตอนนี้ละตอนนี้
ออกมาแล้วนอนหัวกระเตือนไม่นอนบนมือบนขึ้น ไม่นอนตะมือขึ้น มาตาแล้ว เอามาลาไปรับแขกแม่สินะ สุริยะ กำลังเคลื่อน ดาวและเดือนกำลัง เด่น พี่น้องกำลังเห็นบทนิทานกำลังเพ่งเต็มห้องบอลแสดง พี่น้อง อยู่น้ำกันจนประเทศ ยังเฝ้าดาวรองคนกลาง โอ้ สุริยะ บ่ทันหลับป่วยลงสู่เดิน วันและคืนบ่ทันใหญ่ เอาอายังเฝ้า อยู่น้ำกันจนมาเจ สุดเจ้าจังคอยเมื่อ ย แฟนหมอลำ พี่น้องเอ๋ยนี่เราบอกว่าเขาบอกว่าความรักมาแหลกกลุ่มปั่นกระสุนงมหัวความรักมาปอปั่นกระทองงมไหวแจ้งเสียจังไหนแล้วแนวหัวใจมันตั้งต่อทีนี้คือกระดอกกินเหล่ากระบอโลก อ้าว พักกันออกมาแล้วก็เนี่ย
มาแล้วค่ะ
เต็มกระตาไป
ไปมือนี้ไม่ได้หรอ
เจ้าหัวไหนโลกมันคือไก่ตอง
เมื่อนี้น้องพี่ว่าอยากกินหมูจุ่มมาสั่นค่ะ
โอ้ ยเทศเอาเข้าไป
อากาศหนาวอยากกินหมูจุ่มมาสั่น
เมื่อนี้สิพาไปวัด พาไปวัดแต่ว่าตอนนี้มาหอดวัดแล้ว นางถ่าอยู่นี่แหละถ่าหลวงพี่เล่วัด มาได้ยัยถ่าหลวงพี่เล่วัดมาเร็ว พี่น้องเอ๋ย ชีวิตน้ำลายสิเป็นบางห่วงน้ำหลังสิเป็นอื่นเล่วัดใจย่านแต่ใจยันเป็นอื่นว่าห่วงน้ำลาวดีหน่อยทั้งใจเจ้าคือจังไหนซะแล้ว
เอาเสียงผู้ใดล่ะสังกะลี ลาไปเบิ่งมันล่ะเสียงผู้ใดบ่แม่นเพิ่นถวายกฐินบ่ล่ะ ไปเบิ่งแน่ไป
มันเสียงผู้ใดเนาะ
เสียงผู้ใดล่ะ
สังกะลี ลาวดีกับมือไงมาจังหันเศร้านี่สนอ
เดี๋ยวสิบอกหลวงพี่เลวัดให้เด้อ
จ้า
บ่ต้องบอกมาแล้ว
เอา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
หลวงพี่ได้มา จังไหนคือไพ่กระเป๋าหน่อย
ฮะ
ไพ่กระเป๋าหน่อย
เอาอันกระเป๋าอัน แม่ออกคำเพิ่นมาถวาย
อันรับไปกวักนักดนตรีเอาติดอยู่มาหัน
นี่
เอาหลวงพี่เลยใส่แม่ออกคำอยู่อันกุฏิละลายเฮานี่ล่ะเพิ่นมาถวาย
เอาก็ได้ไพ่แบบนี้เนี่ย
เอาทางไพ่ตัวขั้นบ่ใส่แม่ออกเพิ่นก็เคียนให้
แม่ดิ
เคียนให้แล้วก็บ่มาจังหันขั้นเพิ่นบ่มาจังหันพามาจิได้สแตก
จ้า
ที่บ่
นี่ยังไม่ได้หันแน่ล่ะ
ของดีของดี
นี่ยังน่ะขอแน่
อายุยุ่มอยากได้หรือบอก
อยากได้อยู่แล้ว
เอาเบิ่งดูของดีนะ
ของดีดีคักเลยโยม
มีของขลังบ่หลวงพี่
อุ้ยดีสุดยอดเลยที่ห่อนี่ว่า
เป็นหยังล่ะ
นี่ดิ
โอ้ยแป้งผัก หลวงพี่ไม่พกแป้งผักแบบนี้ โอ้ย บอกมึงไง บอกมี
บ่แม่นบ่แม่น
มีแนวอื่นมาของดี
เนี่ยเอาแนวอื่น แนวอื่นกับนี้ว่าพื้นของดีเนี่ยว่าอื่นกับโยม เนี่ยอันนี้ให้ดีครับ นี่
โอ้ย พวกอสอเช็คคิวที่เนี่ยหลวงพี่อะไร
สามมิติเลยนะโยม
โอ้ มันบ่แมน มันบ่แมนของดีแนวนั้นได้ยังไงหลวงพี่
ของดีจังได
ของดีแบบว่าของดีปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองซะเด้
โอ้ยอันเนี้ยมูนันอาตมาบ่มีดอกอาตมาบ่เป็นฝ่ายปลุกเสก
นี่ จังสั่นก็เอาอันนี้ได้บ่ ที่รอดคิดถึงอยู่เด้เสียงแหล่เสียงเทพ ฟังยำไหลหอมหูโมโหเบื่อจะเร็ว
เอาจะฟังอาตมาเทศ
เทศให้ฟังจักบาทแน่
เอาจังหน่อยเนาะโยมเนาะ อันนี้ไอเด้อ
เออ
บ้านนี้ ลักยิ่ง ไป มา ดวงจิตเพียง เสียงตัวเองเป็นตาไหล ปากมาเพื่อเขาได้บ่อยากเห็นอยากหัวแต่ใจ รู้ ห่วงความให้ เห็นการเขาได้ มาเขาหลอกมาเขาลวง แค่ใจห่วงเห็นเขา คิดว่า สวาแล้ว อยู่เมือง
เศร้าเศร้าแม่เศร้าเศร้าเศร้า
ยืนมัน
เศร้า
ก็พันลืมแขนเสีย
ปฏิโท
เอาอีกแล้ว
ยังน้ำทักจนหลงเพื่อจิตละเมอทุกเศร้าคำ มันนี่มาพ่อมาบัดมาบ้านมาพอสำเร็จบ่
มันไม่อยากดอกพอ
โอ้โห
เสียงไผล่ะ
อีลีลาวดี
พอ
ดีบอก
เดี๋ยวจะพ่อด่าข่อยพอ
ไม่อยาก
เดี๋ยวจะพ่อด่าข่อย หลวงพี่เป็นกระเทย
กูบอกหลายครั้งหลายหนแล้วไปเห็นบุญวัดไหนให้เบิ่งดีๆ
พอเดี๋ยวมาเบิ่ง
ไม่อยาก
ในกระเป๋ามีแต่เครื่องสำอาง
หลวงพี่
ฮะ
หลวงพี่หลวงพี่พระอาจารย์ อัน ท่านที่ไปที่หลีกะ ขอบูชาของดีแน่
เอาไปว่าอะไรล่ะโยม
มีอีกจักหน่อยบ่
ฮะ
มีอีกจักหน่อยบ่หลวงพี่
บูชาของดีสิ
ทั้งศรีสะเกษเพิ่นหลายแต่ได้ของดีอะไร
เอานี่อันนี้เอา
โอ้ย
นิดเม็ดหา
หลวงพี่ไม่ไหว
มันแมนอยู่บ่หลวงพี่
เอาอันนี้ถือว่าเป็น แป้งปากเนี่ยคนหักคนหงแต่ได้หนิ
พาวัดอื่นมันสีหนวดสีหนวดสีหยังก็เป็นสีหลวงพี่
อันนี้สีสมัยใหม่สีแบบอาตมา
สีแบบไหนสีแบบนี้บ่
นี่สังเกตเบิ่งปากอาตมาลูก
นอกบ้านถึงในเงินแบบที่หลวงพี่
ว่ากันได้เงินโลด
ดีบ่ข่อยอยากได้อยู่
พอ เราได้แล้วจะไปเรื่องสตอรี่เด้อ
ลาพ่อก็อยากบอกซื้อๆพระอาจารย์โอนเงินให้20,000หมดเลย
อันนั้นเจ้ามีบ่ละแป้งพับ อันมูแป้งพับมูท่าแก้มท่าตามีไป
บ่ทันมีหรอก
เศร้าแม่ คนนี้ กี กาสิกินคุยถูกแล้ว เอ๊ะเอาขึ้นแล้วไหม
เอาบ่เอาดอกหลวงพี่
เอา
เจ้าว่าที่ไหนก่อนนมัสการเมื่อที่ไหนก่อน
นมัสการแก่แก
เราจะสิมาดูถูกเด้อสิบอกให้
ไม่อ่ะ
ท่านบ้านไหนบ่มีพระกระเทยมันสิได้เป็นโบสถ์จะเทีย
ว่าตั้งแต่ที่หลวงพี่
ท่านบ้านไหนบ่มีพระกระเทยจ้างก็บ่ได้เบิ่งไม่พัชรีก็บ่ได้เบิ่งหรอกท่านเจ้บ่จ้าง
เดี๋ยว
เครียดแล้วพี่โถ
หลวงพี่องค์นี้ล่ำได้อยู่บ่
ล่ำได้เนาะ
อ๋อลองมึงดูล่ะ
เอาล่ำได้
ล่ำได้
ว่าสิเต้ยมันม่วนนี่
ป้าคือว่ามวนแต่ว่า
อะไรล่ำ
พี่น้องเอ๋ย อันหลวงพี่องค์นี้ คือหลวงพี่องค์ใหม่ องค์เก่าใส่บ่ได้แล้วกลุ่มสี่แต่แม่สี
เอาเป็นของนี้อยู่บ่
เอามาก่อนดีครับ
บ่แม่นเอาไหมเอาไหม
ใครแต่ว่า
มากระใจ
หลวงพี่องค์นี้ ใครแน่บ่ทำกรรมไปแต่หีบ่ลำ
มันอยู่ใกล้วัดอยู่ที่กลาง
ไปถอดออกซะ
ไปตัวรอง
ขอบคุณที่มาท่านปัจจัยของหลวงพี่
ขอบคุณอยู่
คือว่าอีกจักคนไป
พอแล้ว
ไปกัน
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆแน่พี่น้อง